ครับคำได้ที่เราหนึ่งไก่ก็สิสุกแล้วล่ะเบิ่งส่งครับก็มาเบิ่งเนาะเป็นได้กินบ่หนึ่งฮ้อนๆไอทวนๆครับไม่กินน้ำกัน ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับนี่เบ้ยมันได้ที่แล้วที่มัน ลุ้นมันก่อนโอ้พี่น้องเลยมัน เด้อเป็นได้กินครับ สุกแล้วครับเปรี้ยแล้ว แตกแห้งผลโอ้ห่อนห่อนหอมครับ ครับเราไม่กินน้ำกันเนาะครับเนาะแรงนี่ละหาลงเดี๋ยวนี้ละครับ โอ้ยหนึ่งไก่ไอทวนทวนอยู่
โอ้มันหวนหวานถึงใจ
หลายเลยก้อย
อ้า หนึ่งไก่ไอทวนอยู่พี่น้องเอ้ย
เอ้า เอ้ยมา
โอ้เป็นได้กินแท้ๆครับแก้วบกพริกดิบประกอบ
ปลาเจ้าของ
ดิบใส่นะ
เจ้าฟองแก้วน้ำตัวนางเป็น
มาไม่กินน้ำกันมัน
เจ้าของ
ไข่ปลา
ก่อน
แก้วทางลูกเอา
โอ้ยเอา
ทางลูกเอาทางลูกเอา
มัน
สมพักมันเศร้าที่เชียวไหม
กินมากินมากิน
เรื่องมันเหรอ
หนึ่งไก่อืดไม่อยาก ขาไก่
อืมอืม
ที่ออกกัน
ดึงออกเลยมึงผู้เฒ่าเดียวไปถึง
อืม อ่า
หาเลย
อยากกินขนาดเลย
ผู้เฒ่าเดียวไปถึง เอาให้บนเขาแอนมากิน
อ่ะพี่น้องไม่กินหรอ
แซ่บบ่คุณยาย
แซ่บคักขนาดเลย
ใช่ไหม ว่าเก็บเอาเงินแก้วมัน
พี่น้องมา ปลา ลองมึงจะคำยังไงกันนะ
แอมเห็นเห็นมีนางเบิ่งมีนางว่าเอ้ยไม่กินผักกินเนี่ยมันเป็นกิโล
เคยเคยเห็นโพด แซ่บเป็นตานาย มามาไม่กินน้ำกันหรอมาฮั่นนะ
นะ
ป้าถูกคักขนาดเลยน้อง
อืมเออ บางทีมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยฮะกินจุ่มฮะ
ไม่ง่ายกับว่าตัว
อืมบัดนี้เหรอ
ไม่ว่าไหม
ฮะ
กินน้ำกันหลายเอาผู้เฒ่าครับ
ไม่ง่ายกับว่าไหม
มามากินของน้ำกันเด้อหนึ่งไก่
นี่
ปนอ่าครับ
อ่ะ
มาบอกแข่งผมกลับเท่า
ได้กับว่า
แม่นาก็มากินน้ำกัน
กินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ได้ว่า
ครับ
พี่พี่น้องน้อง
หนึ่งไก่ก็แซ่บครับ
อ่า อืมเจ้าครับครับ
ได้มาเขาบ้านหน้ามากินน้ำกันนะ
อ่า
กินน้ำกัน
ครับ
มีผู้เฒ่าสองคนมากินเป็นมัวเป็นผ้าอยู่นี่ละอ่า
เด้อ กินน้ำกันเด้อจ้า แซ่บครับ
มา
นั่นแหละเดี๋ยวเบิ่งห้องนี้นะเขาเลยกินเนาะ
เจ้า
มา
เขาเลยเห็นแล้ว
น้อง
มา
มามามากิน
เขาเลยเห็นแล้ว
มันยังก็บอกว่าถืออันนี้
อ่า
เสียมากครับ
กินน้ำกัน